สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายต้อยเข้าสวนค่ะ มาดายหญ้าแล้วก็มา ในสวนนี่ แล้วก็มาเจอผีเสื้อน้อยค่ะนี่เพิ่งออกฝักใหม่ๆทุกคนเคยเห็นไหมคะ นี่ ตอนที่เขาออกใหม่ๆนี่เขายังไม่บินนะคะ หนูบินได้ยังคะ บินได้ยังคะ อ๋อยังบินไม่ได้ หนูกำลังหัดบินอยู่จ้ายาย จ้าเอ๋ นี่ฝักของเขาจ้า กำลังหัดบินอยู่นะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยจ้า ไม่มีสารพิษในสวนยาย เห็นไหม ไม่มีสารพิษ ปลอดสารจ้า ปลอดสารจ้า มีแมลงมาอยู่ได้ทุกชนิดนะคะ ให้ดูแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวเล็กสวัสดีค่ะเร็วผีเสื้อน้อยเร็ว น่ารักสีเหลืองอ่อนๆ